เธอก็แค่ผู้ชาย ผ่านมาแล้วก็ไป ไม่มีความจำเป็นต้องแบกเอาไว้
JANE นะคะ เราจะมาดูกันว่าวันนี้ JANE มาทำอะไรกันนะคะ แล้วก็จะมาดูว่าข้างในเขามีอะไรกัน ก็จะเป็น iPhone นะคะ พี่บอย
iPhone iPhone iPhone
อ๋อ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่กองถ่ายทำ เอ็ม วี นะคะ เพลงมะเร็งของ JANE เองนะคะ โอ้โห พระเอกนางเอกหล่อสวยกันเลยทีเดียวนะคะ พระเอก เอ็ม วี ของเราวันนี้นะคะ นี่เลยค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห วันนี้พระเอก เอ็ม วี ของเราหล่อมากเลยนะคะ
ใช่หรือเปล่า
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น สำหรับคนนี้นะคะ น้องจอมแจมนะคะ นางเอก เอ็ม วี ของเรานะคะเป็นไงคะ
สวัสดีค่ะ
น่ารักไหม ดูแต่งตัวเหมือนกันด้วย
ใช่วันนี้เหมือนพี่
เป็นไง
JANE พี่ JANE สวยมาก
ฝาแฝดฝาแฝด โอ้ น้องจอมแจมน่ารักมากเลยค่ะ ก็จะเป็น JANE ร่างนางฟ้านะคะส่วนตัวจริงจะ
โอ้
dark ๆหน่อยแบบนี้นะคะ
ใช่
ขอบคุณน้องจอมแจมมากค่ะ ยินดีมากเช่นกันนะคะ ส่วนทางนู้นนะคะ พระเอกของเราเหมือนจะใกล้ตายแล้วนะคะ เอ็ม วี วันนี้นะคะ ขาดไปไม่ได้เลยนะคะ ผู้กินกับค่ะ <laughs> ผู้กำกับนะคะ เล่นเองตบเองเป็นไงล่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราเดินมาถามผู้กำกับหน่อยว่า เป็นยังไงบ้างนะคะ พี่อามสวัสดีค่ะ นี่ผู้กินกับของเรานะคะ ผู้กำกับสุดหล่อของเรานะคะ ฝ่าย
โปรโมทค่ายฮะ
<laughs> อ่ะนะคะ
อ่ะเดี๋ยวทำงานก่อนแล้วกันฮะ
อ่าให้พี่อามไปทำงานก่อนนะคะ เดี๋ยวไม่เสร็จนะคะ เราจะไม่ได้กลับบ้านกัน
ให้ต้องนั่งเซ็ง อกหักมันเข้ามาถามอยากอยู่หรือตาย ฉันยังไม่ตายฉันยังไม่ตายอกหักจะสักแค่ไหนไม่ใช่มะเร็ง ไม่ใช่ว่าโลกหยุดหมุนให้ต้องนั่งเซ็ง อกหักมันเข้ามาถามอยากอยู่หรือตาย ฉันยังไม่ตาย ฉันยัง
ก็วันนี้เรามีหนุ่มหนุ่มหล่อสาวสวยนะคะ เรามาสัมภาษณ์กันดีกว่าว่าเขาชื่ออะไรกัน แล้วก็รับบทเป็นอะไรกันบ้างนะคะ อ่ะคนแรกก่อนเลยอัน
ครับชื่อชื่อโอ๊ตครับก็เล่นเป็นเล่นเป็นผู้ชายโดนกระทำครับ
<laughs> ผู้ชายหนึ่งกระทำ
อ่า
อ๋อนะคะ อ่ะแล้วสาวสวยคนนี้ชื่ออะไรเอ่ย
สวัสดีค่ะจำแจมค่ะรับบทเป็นหญิงสาวผู้แอบโรคจิตนิดนึงแต่สาเหตุมันเนื่องจากผู้ชายคนนี้เจ้าชู้ค่ะ
ใช่ไหม
อ่าใช่
ก็ต้องมีโดนลงโทษกันบ้าง
เอาคืน
ใช่ เอ็ม วี เพลงของเรามันต้องแรงๆ อย่างนี้อยู่แล้วนะคะ จาก Banana Record นะคะ เข้าไปติดตามได้ที่ Facebook ของ JANE ณัทภรนะคะ ยังไงติดตามความเคลื่อนไหวได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อกหักมันเข้ามาถ อยากอยู่หรือตาย ฉันยังไม่ตาย ฉันยังไม่ตายอกหักจะสักแค่ไหน